มีทุกโรคเรื่องหัวใจตับไตมีหมด แล้วก็มา มะเร็งมาเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งที่ลำไส้
ค่ะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการมันยังไม่ออกหรอกเพราะว่า เราคนเจอหมอทุกเดือน
อ๋อ
เจอหมอทุกเดือนแล้วก็มันก็ อาการมันถ่ายไม่ออกถ่ายไม่ค่อยออกเขาก็ ส่งไป เอาไปให้ฝ่ายไอ้โรคทางเดินอาหารส่องกล้อง
ค่ะ
แล้วเจอ ก้อนเนื้อโผล่มาจากลำไส้
อืม
ห่างจากรูทวารประมาณ10 เซน
อืม
เขาก็ไม่กล้าตัดส่งไปตัดที่พระมงกุฎ
ตัดเรียบร้อยแล้ว
ตัดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตัดเรียบร้อยแล้วตัดที่พระมงกุฎ
ค่ะ
ตัดแล้วก็เพาะเอาเนื้อไปเพาะเขาบอกว่าเป็นเนื้อร้าย
อืม
เขาก็ส่งกลับมา ที่วิภารามอย่างเดิม
อืม
แล้วก็ วิภารามก็จะต้องส่งไปใหม่ปกติต้องส่งไปใหม่ส่งไปผ่าตัดใหญ่
ค่ะ
เพื่อตัดลำไส้ออก10 เซน
อืม
ก็ ลองทดลอง
ค่ะ
กินแล้วก็ดีกินได้ประมาณสัก15 วัน
ค่ะ
ที่กินเยอะๆก็ไปเข้า MRI แล้วก็ พอสแกนออกมาแล้วเนี่ยมันบอกว่าไม่มี
ใช้ ค่ะ
เชื้อมะเร็ง
ค่ะ ทานไปนานไหมคะ
นะ
ทานไปนานไหมคะ
15 วัน
15 วัน โอ้โฮ
แล้วก็หลังจากนั้นก็
ยอดอะ
หมอก็สงสัย
อืม
ก็ส่งกล้องใหม่นัดส่งกล้องหลังจากนั้นอีกประมาณ1 เดือน
ค่ะ
1 เดือนนี่เดือนอะไรเนี่ยส่งกล้องใหม่
อืม
ส่งกล้องใหม่ส่งกล้องมาได้ 3-4 วันละ
ค่ะ
ในที่ผลออกมาก็บอกว่าไม่มีเชื้อ
ไม่มีเซลล์มะเร็งอีกครั้งหนึ่ง
ที่ส่งตัว หมอแต่หมอประจำตัวที่เป็นหมอไตก็
อ๋อ
สงสัย
ค่ะ
มันเป็นไปได้ยังไงแต่เขาไม่เคยบอกเรานะว่าเขาจะส่งเราไปตัดลำไส้
อืม
เพียงแต่ว่าเขาสงสัยว่ามันหายไปได้ยังไง
ค่ะ
เขาก็มองหน้าแต่เขาก็ไม่ถามว่ามันหายไปได้ยังไง
<chuckles>
ผมก็ไม่ได้บอกเขาว่ากินอะไร
อืม
เสร็จแล้วก็พยาบาลที่มา เดินตามหมอมา ก็กลับเอาหมอไปส่ง พยาบาลก็มาถามใหม่ถามว่าลุงกินอะไรแล้วบอกนี่ไงเติมซองมันร่วงอยู่เนี่ย
อืม
อะไรนั่นที่เฉยชงอะไร
อ๋อ Mixorenz
นั่นแหละแล้วก็มันก็บอกอ๋อมันบอกโอ้เสียดาย
ค่ะอา อืม
เห็นว่าเจอช้าไปหน่อย น้าเขาตายไป
อืม อ๋อ
ด้วยโรคมะเร็ง
ค่ะ
พยาบาล
อา